จะซื้อของใช้ของกินในโลกออนไลน์ทุกวันนี้จะในคอมในมือถือก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายแทบจะทุกหมวดหมู่แทบจะไม่ต้องเดินออกไปนอกบ้านอยู่แล้วมีทุกอย่างทุกอย่างบ้าอะไรไม่เชื่อหรอกมีไหมปลาหมอจะมีขายไหมอะมีพูดไปมีปลาหมอสดหรือมันจะเจอเรื่องจริงในรายการไปดูได้เลย ขายออนไลน์ปลาหมอสด
ก็ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีครับมันเข้ามาขับเคลื่อนชีวิตผู้คนมากมายครับไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ หรือว่ากล้องที่อยู่ตรงเนี้ยครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆครับ
เราสามารถนำอะไรในสาขาวิชาชีพไปเป็นองค์ความรู้เพื่อที่จะไปเป็นนวัตกรรม หรือเป็นสิ่งที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับสิ่งที่เราจะประกอบธุรกิจได้บ้าง
Welcome to จังหวัดสิงห์บุรีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี กับนวัตกรรมที่จากน้ำสู่เน็ต <laughs> ทำใช้คำพูด มาเราดูกันว่าจากปลาหมอจะไปสู่เรื่องราวของการเขียนเว็บไซต์ได้อย่างไร
วิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีมีนักเรียนประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง เราจะสอนประเภทช่างอุตสาหกรรม จะมีอยู่ สิบ สาขาวิชา จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ลุ่ม จะมีจุดเด่นของสิงห์บุรีก็คือปลา มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปลาเยอะ
พอพูดถึงปลาเดี๋ยวขอแวะพาไปหาเกษตรกรในพื้นที่ก่อนเลย ก่อนจะไปรู้จักกับน้องๆครับ ไปรู้จักกับสองท่านนี้ก่อนว่าเขาประกอบอาชีพอะไรครับ
ปกติแล้วผมเป็นข้าราชการมานานครับผมไปเลยก็ปลูกผักแล้วก็เลี้ยงปลาทำสวนอะไรครับผม
ทำสวน
มีปลาหมอด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับผม
ช่องทางในการขายปลาทำยังไงครับ
ขายขายปลาสดก่อนขายปลาสดตามบ้านเลยครับผมพอไปตลาดเห็นเขาขายเป็นแบบใส่แพ็คขาย
ปลาแดดเดียวค่ะเป็นปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวเนี่ยครับผม ก็เลยมาคิดว่าเออเรามีปลาหมอน่าจะลองทำดูบ้างอะไรเงี้ยก็ลองมาทำกันทำกัน
ปรึกษากันดู
ก็คือปัญหาเลยครับมันเกิดจากทางบ้านผมครับตากับยายครับเวลาที่คนสั่งออเดอร์เข้ามากับระยะเวลาที่เราตักปลาขึ้นมาพักเนี่ยครับมัน manage มันต่างกันมันไม่สมดุลกันนะครับผมก็เลยพัฒนาแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมาครับ
โอเค สิ่งประดิษฐ์ของเราในวันนี้มีชื่อว่าอะไรครับ
แพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซขนาดย่อมก็คือเป็นชื่อธุรกิจผมครับกันติกรด็อกเตอร์ฟิชไงครับ
ปลาหมอตรงตัวค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้มีสิ่งประดิษฐ์ที่ทำร่วมกับเพื่อนๆด้วย
การเพาะต้นหญ้าหวานด้วยเกษตร smart tech ครับ
อ้าวแวะก่อนครับ นวัตกรรมอีกชิ้นหนึ่งก็น่าสนใจเกี่ยวกับหญ้าหวานเขาจะเพาะหญ้าหวานกันด้วยความ smart อย่างไรครับน้องๆเหล่านี้
น้องเพชรเป็นเด็กที่มีความ active
ผมต้อง active learning ตัวเองอย่างสม่ำเสมอ
ใฝ่รู้ใฝ่เรียนค่ะ
เป็นเด็กที่มีความมุมานะมากเลยค่ะทำอะไรแล้วเขาก็มีความตั้งใจค่ะ
เชื่อว่าพรสวรรค์เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ แต่ผมเป็นคนที่มีพรแสวงมากกว่าครับ
รัชชานนท์เนี่ยก็จะเป็นทางด้านกราฟิก
เป็นเด็กขยัน
ครับ
บ้านอยู่ไกลมาก
ผมอยู่แบบช่วงตรงลพบุรีครับ
เอาแล้วทำไมไม่เรียนลพบุรีครับ
มาสิงห์ใกล้กว่าครับ ประมาณ สามสิบกิโลครับ
โอ้ยต้องตื่นกี่โมงครับเนี่ย
เวลามาเรียนก็ตื่นประมาณตีห้าสี่สิบครับ
ตื่นเช้า
ส่วนตัวแล้วคือไม่ชอบแบบเรียนที่มันใช้แรงงานเยอะครับ มันเหนื่อยครับ ผมก็เลยมาแนวนี้ครับ
อยากอยู่ห้องแอร์ว่างั้น
ครับ
กรรมกรห้องแอร์
กนกวันเป็นหัวหน้าห้องค่ะ เรียบร้อย
มีความพร้อมในการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา อุปกรณ์ในการเรียนเนี่ยจะอยู่ในเป้ คือเพื่อนสามารถขอยืมอะไรเนี่ยน้องมีให้หมด
จะช่วยในส่วนของด้านพวกเอกสารเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องการทำงานวิจัย
ก็น่ารักเป็นเข้ากับเพื่อนได้ก็ไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมต้องเป็นเรียนไอทีด้วย
หนูว่ามันเรียนง่ายค่ะ แล้วก็อยู่ในห้องแอร์
เรียนง่ายขอบคุณครับ
อาริรัตน์ก็จะเป็นเด็กขยันคอยถามไถ่เพื่อนตลอด support เพื่อนในส่วนต่างๆ
น้องก็เป็นคนน่ารักน้องเรียนมาจากกรุงเทพเนาะแล้วก็มาเรียนสายอาชีพค่ะก็คือเป็นหลานสาวเนาะเป็นหลานสาวของแอนเอง
คำถามเดิมเลยทำไมต้องเรียนไอทีอ่ะ
มันหางานได้ง่ายค่ะแล้วมันอยู่ในห้องแอร์ด้วยมันเย็น
คือว่ากันตรงๆเลยไม่ชอบความร้อน ที่ผ่านมาเราเห็น smart farm หลากหลายรูปแบบมากมายเงื่อนไขครับวันนี้อยากถามว่าทำไมทำไมต้องเป็นหญ้าหวาน
ต้นหญ้าหวานนี่สามารถนำเอามาใช้ในการแพทย์ได้ครับ
เราก็เลยเน้นไปแบบนั้นก่อนว่าเป็นลักษณะของพืชเศรษฐกิจพืชที่ว่าต้องการความควบคุม
ตอนแรกเลยเรามาจากการเพาะต้นอ่อนทานตะวันค่ะแล้วเราก็มาพัฒนานะคะเป็นต้นหญ้าหวานค่ะ
ต้นหญ้าหวานนะครับความชื้นในดินความเข้มข้นของแสงความชื้นในอากาศนะครับมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นหญ้าหวานครับและต้นหญ้าหวานเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของภาคเหนือจะปลูกกันเป็นจำนวนมากแต่ภาคกลางภาคอีสานหรือว่าภาคใต้เนี่ยภูมิภาคหรือว่าภูมิอากาศไม่เหมาะสมครับทำให้เราพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาครับ
ก็เราก็จะศึกษาพวกรูปแบบของต้นหรือว่าพวกตัวเซ็นเซอร์ก่อนนะครับขึ้นโครงไว้ก่อนที่จะมาทำเป็นของจริงครับ
เพื่อนผมครับก็จะทำงานเกี่ยวกับงานวิจัยครับเกี่ยวกับต้นหญ้าหวาน
ปลูกในอุณหภูมิที่ไม่สูงมากค่ะต้นหญ้าหวานจะชอบแบบอากาศที่เย็นไม่ชอบอากาศที่ร้อนประมาณอุณหภูมิยี่สิบหกถึงประมาณ
สามสิบ
สามสิบ
ก่อนที่เราจะออกแบบแอปพลิเคชันใช่ไหมคะแล้วก็จะทำการวิเคราะห์และออกแบบฐานข้อมูลและทำการรวบรวมข้อมูลเซ็นเซอร์ต่างๆเช่นความชื้นในดินความชื้นในอากาศความเข้มข้นของแสงและนำค่าที่วัดได้มา ใส่ไว้ในฐานข้อมูลค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวหน้าเว็บแอปพลิเคชันของเราครับ แล้วเราก็จะทำการ run เซนเซอร์ต่างๆ ก็จะทำงานโดย automatic ครับ พอเราได้ค่าแบบ real time แล้วนะครับ เรามีซอฟต์แวร์แล้วเราก็ดึงค่าพวกนี้ครับขึ้นไปบนเว็บแอปพลิเคชันของเราครับ
ไอ้ที่ดังตื้อๆนี่อะไรครับ
อันนี้ครับที่ดันอยู่ตอนนี้ครับก็คือว่าตัวปั๊มน้ำตัวนี้ครับมันแจ้งเตือนว่าโอเค ตอนนี้ความชื้นมันไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยครับปั๊มน้ำก็คือจะเริ่มทำงานแล้วครับมากไปกว่านั้นที่เราบอกว่าเราได้ทำการวิเคราะห์ Analytics ออกมาเป็นข้อมูลคือเรามีชุดข้อมูลทางด้านซอฟต์แวร์คือจากเซนเซอร์ต่างๆเนี่ยครับแล้วก็มีกราฟแสดงแบบ real time ครับซึ่งกราฟตัวนี้เป็นตัว Key Value ของนวัตกรรมของพวกผมเลยครับทำการคำนวณค่าทางสถิติครับว่าค่าเฉลี่ยความชื้นในดินความชื้นในอากาศและความเข้มข้นของแสงเนี่ยมันอยู่ในมาตรฐานที่ที่เพื่อนได้ทำงานวิจัยเข้ามาหรือเปล่าครับต่อไปครับถ้าสมมุติว่าเราสามารถเช็คภาพรวมย้อนหลังของค่าข้อมูลได้ด้วยครับไปจนถึงสภาพอากาศเขียนดึงค่าข้อมูลขึ้นมาบนเว็บแอปพลิเคชันครับว่าตอนนี้ข้อมูลเป็นไปในทิศทางไหนไปจนถึงการเช็คสถานะการเก็บผลผลิตอ่ามันก็จะบอกว่าคุณยังไม่สามารถเก็บผลผลิตได้นะเหลือระยะเวลาอีกกี่วันที่การเลี้ยงแบบนี้ด้วยน้ำแบบนี้ด้วยแสงแบบนี้ด้วยความชื้นของอากาศแบบนี้เอออีกกี่วันคุณถึงจะเก็บผลผลิตได้
ทุกวันนี้เทรนด์ลดหวานลดมันเนี่ยมาครับเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยใส่ใจสุขภาพมากขึ้นครับหญ้าหวานก็เลยกลายเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลที่ตอนนี้ได้รับความนิยมไปทั่วครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มบุคคลทั่วไปหรือว่าในโรงงานอุตสาหกรรมเองที่ต้องผลิตอาหารและก็เครื่องดื่มสุขภาพมาเพราะว่าหญ้าหวานเนี่ยเป็นพืชที่มีสารให้ความหวานตามธรรมชาติครับโดยมีสารสกัดที่เรียกว่าสตีวิโอไซด์ที่ให้ความหวานโดยมีค่าความหวานเนี่ยสูงกว่าน้ำตาลถึง สองร้อยห้าสิบ เท่าครับแต่กลับไม่ส่งผลกระทบต่อระบบการย่อยน้ำตาลในร่างกายมนุษย์ครับหญ้าหวานก็เลยกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังมาแรงมากๆนี่ถ้าได้เครื่องสมาร์ทฟาร์มของน้องๆไปช่วยปลูกนะแจ่มเลย เรากลับมาโฟกัสกันที่นวัตกรรมหลักที่เราจะมาดูกันในวันนี้ครับนวัตกรรมที่เกี่ยวกับปลาหมอมันจะมาเกี่ยวกับภาควิชา ไอ ที ได้อย่างไรครับเริ่มกันเลย
อันนี้เป็นแอปพลิเคชันของปลาหมอนะคะ กันติกร ด็อกเตอร์ฟิชของเขา น้องทำในลักษณะของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา
นำนักเรียนที่เรียนทางด้านสายอาชีพ อยากฝึกเป็นผู้ประกอบการมีเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นทางด้านสายวิชาชีพที่เขาเรียนมา
ตากับยายผมอะครับเขาชอบเรื่องประมงแล้วก็เป็นเกษตรกรภายในชุมชนเนี่ยครับผมเลยอยากทำธุรกิจเป็นธุรกิจปลาหมอครับ
ทางวิทยาลัยก็จะมีโครงการให้เขาเข้าร่วมอบรมเขียนแผนธุรกิจ
แล้วเขาก็จะเหมือนลักษณะของการฝึกให้นักเรียนนะคะ เป็นผู้ประกอบการ
การเขียนแผนธุรกิจเขาก็จะสอนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ สวอต จุดอ่อนจุดแข็งการตลาดการเงินการบัญชีครับ
น้องอ่ะทำทุกปีเลยนะคะ ตั้งแต่น้องเข้าเรียนมา
โอ้อันนี้น่าสนใจครับอยากให้ขยายความการเขียนแผนธุรกิจให้ฟังหน่อย
ธุรกิจแรกของผมเลยก็คือธุรกิจปลานิลดุกดิกครับ แล้วก็มาเป็นธุรกิจเถ้าแก่น้อยกุ้งฝอยครับ แล้วก็มาเป็นธุรกิจกันติกรด็อกเตอร์ฟิชครับ แล้วก็มาเป็นธุรกิจปูนา ซึ่งแต่ละธุรกิจเกี่ยวกับประมงหมดเลยครับ
จากหลังจากนั้นเมื่อเราเขียนแผนเสร็จดูงานเสร็จนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราเข้าการประเมินแผนเมื่อแผนเราผ่านจะได้งบประมาณนะคะ ให้เราไปลองทำธุรกิจ แผนของเขาก็คือทางบ้านตากับยายก็คือหาปูหาปลาตามท้องทุ่งนาอยู่แล้ว
แล้วก็มีคนมีความต้องการเยอะ เขาก็จะต้องจัดลำดับคิวค่ะ
ก็คือสมมุติว่าลูกค้าสั่งเข้ามาใช่ไหมครับ แล้วยายกับตาตักปลาขึ้นมา บางคนเขามาสายเขามาเลทอย่างเงี้ยครับ มันไม่สมดุลกันทำให้กระบวนการส่งสินค้าหรือว่าประสิทธิภาพที่เขาจะนำไปประกอบอาหารต่อมันอาจจะไม่มีประสิทธิภาพเต็มร้อยอย่างเงี้ยครับ
และเขาเองเนี่ยเวลามาเรียนคุณยายคุณตาคุณยายที่อยู่ที่บ้านนะคะก็จะเป็นคนรับไว้อีก
ผมพัฒนาแพลตฟอร์มขึ้นมาตัวนี้มันจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ครับ
เอาล่ะครับคราวนี้ก็ต้องปรึกษาคุณครูหลากหลายท่านเลยเอาให้เข้มข้นขึ้นไปอีกเพื่อจะทำภารกิจให้สำเร็จ
ความรู้ในด้าน ไอ ที อะผมพอจะมีอยู่แล้วครับ แต่ว่าความรู้ด้านการตลาดเรื่องการโฆษณาอะไรเงี้ยครับผมก็เลยต้องขอคำปรึกษาจากจากครูด้วยครับ
กันติกรต้องคิดดูก่อนว่าสิ่งที่เราจะขายคืออะไรปลาสดปลาที่เป็นแปรรูปไหมคราวนี้เราก็ต้องมาคิดต่อว่าเวลาเราแปรรูปหรือขายเราจะมีวิธีช่องการขายเนี่ยอย่างไร
อันนี้ครับผมอยากเอาความรู้ในสาขา ไอ ที ครับเข้ามาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันกับธุรกิจที่ตากับยายหรือว่าครอบครัวของผมอะครับอยากที่จะทำอยู่แล้วครับผมก็เลยอยากจะมาปรึกษาครูครับว่าผมควรใช้เครื่องมือหรือว่าจะพัฒนาแพลตฟอร์มไปในทิศทางไหนครับที่มันจะเหมาะสมครับ
ใช่นี่ครูเห็นด้วยเพราะว่าการที่เราสร้างขึ้นมาเองเนี่ยเราสามารถปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงอยู่เองได้ตลอดเวลา
นี่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับไม่รู้ถามใครก่อนถามครูก่อนเลย
เมื่อเราเจอปัญหาแล้วครับและเราตั้งธงว่าฉันจะทำแพลตฟอร์มตัวนี้เราก็มาเลือกเครื่องมือครับว่าเราจะใช้ภาษาอะไรในการพัฒนาครับ
คือภาษาคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้มีหลากหลายครับสามารถเลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมขึ้นอยู่กับโปรเจกต์ของเราครับไปดูกันว่าน้องเขาจะเลือกใช้อะไรทำยังไง
ตัวฐานข้อมูลหนูจะใช้ภาษาอะไรเขียน
MySQL ที่เป็นระบบฐานข้อมูลผมว่ามันเหมาะกับแพลตฟอร์ม e-commerce ขนาดย่อมที่ผมเองจะพัฒนาขึ้นมาครับ
และส่วนหน้าบ้านนะลูกวางแผนไว้ยังไง
ก็คือหน้าบ้านจะเป็นหน้าแอปที่เห็นกันไม่ว่าจะเป็นปุ่มจะเป็นฟอร์มจะเป็นอะไรที่มันสวยงามอะครับอันนี้คือเป็น ยู ไอ User Interface คือส่วนของข้างหน้าหน้าบ้านผมคิดว่าผมอยากจะออกแบบเป็น User Interface คือ ยู ไอ แล้วก็มีในส่วนของใช้ให้ลูกค้าเนี่ยครับเข้ามาในแพลตฟอร์มสามารถสั่งจองปลาหมอสดได้ครับจะทำให้ระยะเวลาการติดตามสถานะการสั่งจองออเดอร์เนี่ยเหมาะสมและก็ทำให้ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการฟาร์มของตากับยายของผมเนี่ยครับพัฒนายิ่งขึ้นครับภาษาหน้าบ้านผมอยากเขียนเป็น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript ครับแล้วก็ใช้ framework เป็น Bootstrap ที่เข้ามาพัฒนาในระบบหน้าบ้านผมคิดว่ามันเหมาะสมกับแพลตฟอร์มครับ
ได้อยู่แล้วหลังบ้านล่ะคะ
ส่วนของหลังบ้านก็คือเราจะเก็บอะไรบ้าง เช่น เราจะเก็บข้อมูลของผู้ใช้ลูกค้าของเรา ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลเบอร์โทรที่อยู่ พอเราเก็บแล้วเราจะไปเก็บที่ไหน ผมก็ต้องวิเคราะห์ออกแบบ Database ก่อนที่เราจะเอาข้อมูลใน Database เนี่ยครับขึ้นมาแสดงบนเว็บ ข้อมูลการขายการสั่งจองออเดอร์ ข้อมูลลูกค้าต่างๆเนี่ยครับ หลังบ้านผมจะใช้เป็นภาษา พี เอช พี ครับ ซึ่งเป็นภาษาที่ติดต่อกับระบบฐานข้อมูลครับ มีส่วนที่ติดต่อได้รวดเร็วเนี่ยครับ และก็เหมาะสมกับแพลตฟอร์มที่ไม่ได้ใหญ่มาก และสามารถใช้งานได้จริงๆครับ เมื่อเราพัฒนาหน้าบ้านหลังบ้าน Database เสร็จแล้วครับ เราก็จะ deploy ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ ก็คือพี่เห็นไหมครับ เวลาที่ลิงก์ที่เราสามารถกดเข้าไปได้ พวกนี้ครับเป็นเว็บที่เรา deploy ขึ้นเซิร์ฟเวอร์และสามารถใช้งานได้จริงๆแล้วครับ
เขาก็จะต้องเริ่มจากการวาง storyboard ก่อนว่าเขาจะต้องมีกี่หน้าในแอปของเขาเนี่ยค่ะแต่ละหน้าจะมีโลโก้อะไร มีข้อมูลอะไรบ้างที่เขาจะต้องจัดเก็บ เขาจะต้องใช้ฐานข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางแผนก่อนค่ะ
อย่างแรกนะครับเราก็ต้องสร้างในส่วนของระบบหน้าบ้านครับหรือว่าเรียกว่าระบบ Front End ครับซึ่งผมก็กำลังนัว coding เกี่ยวกับระบบหน้าบ้านครับ
ก็คือเราต้องจำให้ได้ใช่ไหมครับว่าโค้ดอะไรใช้สั่งงานอะไร
ใช่ครับว่าเราจะดีไซน์หน้าบ้านยังไงให้มันเป็นมีส่วนที่ user พอใจอย่างเงี้ยครับ user แบบเอ้ยฉันชอบกับหน้าตาเว็บแบบนี้หน้าตาแพลตฟอร์มแบบนี้มันรู้สึกว่ามันใช้ง่ายอะไรแบบนี้ครับเราก็ต้องคำนึงถึงสิ่งนี้ด้วยครับอย่างอันเนี้ยครับผมกำลังเขียนโค้ดในส่วนของระบบ login นะครับอ่าและเสร็จแล้วครับผมก็ต้องเก็บข้อมูลนะครับ login ผมก็ต้องเก็บอีเมลกับ password ของลูกค้าครับและก่อนหน้านี้ที่เราจะมา login ได้ครับผมก็ได้ทำระบบเอ่อ register ไว้ครับ register ก็คือข้อมูลลูกค้าต่างๆอะครับเราจะทำการให้ลูกค้าครับลงทะเบียนเข้ามาเป็นลูกค้าของฟาร์มเราเงี้ยครับและเสร็จแล้วเราก็จะดึงข้อมูลนะครับไปเก็บในระบบ Database ครับซึ่งตอนนี้ผมเขียน Register กับ Login นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็กำลังจะมาสู่การสร้าง Database ที่จะรอรับในส่วนของหน้า Front End ครับเพื่อที่จะเก็บข้อมูลครับ
ถ้าเกิดว่าหมอปลาจะมาซื้อปลาหมอคืองงไหม
ไม่งงครับ
อืมพี่ก็งงเหมือนกันคืองงว่าถามทำไมอ่ะมาดูเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานการเขียนโค้ดให้มันลึกกว่านี้อีกทำทำไมเนี่ย
ตอนตอนนี้ครับผมทำ Register กับ Login เรียบร้อยแล้วครับและเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองลงทะเบียนครับอันนี้ครับผมก็จะใส่ชื่อไปนะครับใส่ชื่อใส่ข้อมูลของเรานะครับครับแล้วก็จะกรอก password นะครับครับแล้วก็กรอกอีเมลครับ
นี่แหละครับเป็นหนึ่งตัวอย่างในเรื่องง่ายๆแต่ต้องระวังนิดนึงก็คือ
ตอนนี้เหมือนจะจำรหัส <laughs> password ไม่ได้ครับเพราะว่าหลังบ้านผมเขียนแบบว่าให้มัน security คือให้มันสมมุติเรากรอกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ในระบบหลังบ้านแอดมินจะไม่สามารถเห็นรหัสของ user ได้ครับผมก็เลย hash password ไว้ครับแต่ทีเนี้ยผมจำไม่ได้ครับว่าเมื่อกี้ผม test เป็นอะไรไป
อ่ะตอนนี้อยากรู้แล้วว่าลูกค้าล็อกอินเข้ามาหน้าตาเป็นแบบไหน
อันนี้นะครับผมก็เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะ login เข้ามาครับอ่าอันนี้ก็จะขึ้น pop-up นะครับเป็น login success นะครับเมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าเพจที่ลูกค้าจะเห็นนะครับเป็นหน้าสินค้าหน้าแรกที่ลูกค้าเข้ามาครับต่อไปนะครับผมก็กำลังจะมาทำในส่วนของระบบแอดมินนะครับก็คือจะเป็นทางฟาร์มของเรานะครับก่อนที่ลูกค้านะครับจะเห็นในส่วนของสินค้าของฟาร์มเราเนี่ยมีปลาหมอขนาดเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องมาทำในฝั่งแอดมินนะครับให้แอดมินเนี่ยครับทำการเพิ่มข้อมูลเข้าไปก่อนครับอ่าทีเนี้ยผมก็กำลังสร้างหน้าบ้านอยู่ครับว่าแอดมินอ่ะต้องมีฟอร์มที่จะกรอกข้อมูลเข้าไป เพื่อที่จะไปเพิ่มข้อมูลครับหน้าบ้านเราเสร็จแล้วครับแต่ว่าเราต้องมาทำหลังบ้านต่อว่าเราจะ insert ข้อมูลเนี่ยเข้าไปใน Database เพื่อที่จะไปแสดงให้กับลูกค้านะครับ
อันนี้คือจะเป็นหน้าตัวอย่างที่คนที่อยู่เบื้องหลังของร้านเนี่ยต้องกรอกข้อมูลเข้าไปทำยังไงครับ
เสร็จแล้วครับผมก็กำลังจะมา test นะครับอันนี้ผมก็เพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับอันนี้ครับจะมีการเพิ่มชื่อเพิ่มราคาเพิ่มรายละเอียดเพิ่ม quantity ว่าวันนี้เราตักปลาขึ้นมาพร้อมขายจำนวนกี่กิโลครับแล้วก็สามารถเลือกขนาดไซส์ได้ด้วยครับเช่นลูกค้าเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็ต้องการรู้ว่าเขาต้องการไซส์ขนาดไหนที่จะนำไปประกอบอาหารอย่างเงี้ยครับต่อไปนะครับเราก็จะเพิ่มรูปภาพเข้าไปด้วยครับเสร็จแล้วก็กด submit ครับแล้วเราก็มาดูหน้า manage ครับนี่ครับข้อมูลที่เราเพิ่มนะครับก็จะมาแสดงตรงหน้านี้แล้วครับชื่อสินค้าชนิดนี้ขนาดเท่านี้ราคาพร้อมขายเท่านี้จำนวนกี่กิโลที่พร้อมขายครับ
เอาละครับใกล้ความจริงขึ้นมาทุกทีแล้วครับเริ่มตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวคุณครูมาช่วยดูหน่อยดีกว่าครับว่าต้องยังไงต่อ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับอ่าอันนี้ครับเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วครับผมก็มาหน้า login ครับก็จะกรอกอีเมลกับ password เข้ามาครับเสร็จแล้วก็คือพอเราเข้ามาหน้าแรกครับเราก็จะเห็นในส่วนของข้อมูลนะครับที่ทางฟาร์มของผมเองครับเพิ่มเข้ามานะครับเราก็จะกดนะครับ
อืม
add ใส่ตะกร้าครับอ่าแล้วเราก็มาดูที่ตะกร้าสินค้าของเราครับแอปพลิเคชันของผมนะครับก็จะคำนวณราคารวมนะครับไว้ครับลูกค้านัดเวลาที่ตัวเองจะเข้ามารับได้ครับเลือกช่องทางการโอนเงินได้แนบสลิปได้ติดตามสถานะได้
ค่ะ โอเค
สมมติผมเลือกเป็นโอนเงินนะครับอ่าก็จะขึ้นว่าสั่งซื้อสำเร็จนะครับอันนี้ก็จะขึ้นชื่อของคุณครูครับแล้วก็จะขึ้นว่าออเดอร์ที่เท่าไหร่แก้ปัญหาว่าถ้าลูกค้าสั่งเข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
โอนเงินค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออเดอร์ที่มันแบบซับซ้อนหรือว่าที่มันแบบเข้ามาเยอะเงี้ยครับตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ก็จะจัดการให้ครับต่อไปนะครับก็จะขึ้นว่าเข้ามารับเวลาไหนสถานะก็จะเป็นรอทางฟาร์มเนี่ย confirm ออเดอร์กลับมาว่าพร้อมที่จะตักปลาขึ้นมาแล้วหรือยังครับ
อ่ะโอเค
อ่าครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวพร้อมเพย์บัญชีของเจ้าของฟาร์มเองครับผู้ลองโอนเงินได้นะครับถ้าอยากรู้ว่าระบบใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับ
ได้ครูพร้อมเปย์อยู่แล้ว
ครับแต่ว่า คิว อาร์ Code นี้มันล็อกราคาเกินไว้นะครับ
อันนี้เริ่มมาแล้วหัวการค้าเริ่มมาแล้วมีการบอกให้ครูช่วยโอนเงินซะด้วยนะแม่
มันก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้ ครบนะคะคราวนี้ถ้าเกิดลูกมีสินค้าใหม่ลูกก็ต้องเพิ่มลงไปด้วยนะคะเพราะว่าเราขายทั้งแปรรูปด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าแต่ตอนอย่างตอนเนี้ยที่ครูเห็นก็คือหนูมีแต่ปลาสดเนาะแล้วก็วันเดือนปีที่ทำนะคะกับวันหมดอายุเพราะว่าเป็นสินค้าแปรรูปอันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะ
ครับ ผมก็ไปสอนการใช้งานกับตากับยายว่าถ้าลูกค้าสั่งมาเราต้องรับออเดอร์แบบนี้นะ
ตัดกลับมาที่สถานที่เลี้ยงปลาครับสถานที่เลี้ยงปลาหมอมาสอนวิธีการใช้งานจริงๆให้กับคุณลุงคุณแม่นะครับได้ทำกันเป็นจริงๆนะครับมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่ากับแอปพลิเคชันมือถือในการซื้อขายปลาหมอนะ
เดี๋ยววันนี้จะมาสอนแม่กับตาใช้งานว่ามันใช้งานเป็นยังไง อันนี้คือแอดมินพอเข้ามาหน้าแรกเนี้ยปุ๊บอ่ะก็จะเป็นหน้าที่เราจะต้องเพิ่มข้อมูลว่าเรามีปลาอะไรบ้าง ตากับยายก็คือเนื่องด้วยเขาเป็นคนแก่ครับ ตากับยายผมต้องใช้เวลาเรียนรู้สักพักหนึ่งครับ แต่เวลาการพัฒนาแอปอะเราจะอิงแต่ลูกค้าไม่ได้แล้วครับ เราต้องอิงว่าเอ้ยตากับยายเราอะมีความรู้พื้นฐานเท่านี้เขาอาจจะไม่ได้ใช้แบบต้องยากอะไรขนาดนั้น แค่ข้อมูลมีความถูกต้องแอปสามารถใช้งานได้ใช้งานได้จริงๆเงี้ยครับ
มาครับค่อยๆไปทดลองทำไปพร้อมกัน
เดี๋ยวหนูจะลองให้ตาเป็นแอดมินนะอ่าตากดเลยตา อ่าเสร็จแล้วอันนี้เราก็จะกรอกข้อมูลแล้วก็จะกดอ่าตากดเลยอ่า เดี๋ยวจะให้แม่ลองเป็นลูกค้า อันเนี้ยมันใช้ผ่านโทรศัพท์ก็ได้ ไม่จำเป็นว่าแม่กับตาต้องมีโน้ตบุ๊ก เดี๋ยวอันเนี้ยแม่เข้าไปที่ลิงก์ แม่ลองกดเพิ่มลงในตะกร้า แล้วก็กดโอเคแม่ แล้วก็เราก็มาดูตะกร้าของเรา เสร็จแล้วเราก็เลือกว่าเราจะรับสินค้ากี่โมงชำระเงินเป็นเงินสด แล้วก็กดสั่งซื้อแม่ อ่าพอสั่งซื้อเสร็จแล้วปุ๊บ พอแม่สั่งซื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวตาก็จะมาเป็นแอดมินที่จะ confirm ออเดอร์
พอกดคลิปดูเงี้ยว่ามีออเดอร์สั่งมาไหมอะไรเงี้ยยังไม่สั่งมาพอกดว่าแม่สั่งมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยยังไงพ่อก็กดโอเคถ้าเกิดตกลงก็โอเคกดกด รับออเดอร์จากแม่มาอะไรเงี้ย
กดรับ ออเดอร์ที
ฟังจากคุณตาพูดแล้วนี่คือเข้าใจนะฮะเรื่องของพื้นฐานแล้ว
แล้วจะส่งเขายังไงส่งแบบ
ก็คืออันเนี้ยเวลาที่ลูกค้าเขาสั่งกับเราเขาก็จะมารับที่บ้านเรา แต่ว่าเขาสามารถกำหนดเวลาที่เขาจะมารับให้ตรงตามความเหมาะสมและก็สมดุลกับระยะเวลาที่เราตักปลาขึ้นมาอย่างเงี้ย
โอเคโอเคได้ได้
อ่า
เอาจริงๆแล้วใช้ง่ายไหมครับ
รู้สึกก็สะดวกสบายดีครับผมรู้สึกว่าตลาดจะกว้างไปอีก
ใช่
สมมุติว่าถ้าเกิดเกษตรกรทั่วไทยเลยมีแอปนี้ใช้เนี่ยจะดีไหมครับ
ผมว่าดีมากเลยครับผมมันจะเป็นการคล่องตัวได้ด้วยและอย่างแบบตลาดก็จะกว้างขึ้นไปอีกเรื่อยๆอะไรครับผมผมว่าดีมากครับผมถ้าเกิดทำได้จะดีมากๆเลย
ดีค่ะ
นับเป็นก้าวแรกที่ดีมากๆเลยนะครับที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาสู่เกษตรกรโดยเฉพาะในครอบครัวใกล้ตัวแบบนี้
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบคอมพิวเตอร์เลยครับ
เอาเหรอจริงๆแล้วเราเองก็ต้องปรับตัวมาเหมือนกันเหรอเนี่ย
ความเป็นเด็กครับก็จะกังวลด้วยแล้วก็แบบเราจะเรียนได้ไหมแล้วก็เนื่องด้วยทุนด้วยครับ
ทุนที่เราได้ณปัจจุบันเนี่ยก็คือทุนของกสศเป็นกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาทุนนี้จะเป็นทุนที่ ดีมากครับ
ถ้าเราเรียนตามเกรดมาตรฐานเขาเนี่ยครับเขาจะให้ทุนยันเรียนจบเป็นทุนให้เปล่าแต่ละเดือน แต่ถ้าเราเรียนเกรดไม่ได้ตามมาตรฐานเขาจะตัดทุนหรือว่าเราต้องคืนทุนนะครับคนที่ค้ำประกันผมก็คือตายายเงี้ยครับต้องคืนทุนสองเท่าเงี้ยครับมันเหมือนว่าเราไม่ได้มองมันเป็นมุมลบแล้วครับเรามองมันเป็นเหมือนมุมบวกแล้วครับว่าเราจะทำไงให้เราอะเรียนในสายเนี้ยเรียนรู้นอกห้องเรียนอย่างสม่ำเสมออย่างเช่นครูสอนห้าเนี่ยเราต้องทำได้มากกว่าห้าครับเราต้องทำได้เจ็ดได้สิบหรือมากกว่านั้นนะครับ
พอรู้ว่าหลานได้ทุนมาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
บอกว่าดีใจมากเพราะว่าแบบมันเป็นกำลังใจของหลานด้วยว่าต้องตั้งใจเรียนต้องมีความบักบันทุกอย่างครับผม
โอกาสเป็นสิ่งที่ดีเสมอครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกคว้ามันไว้หรือเปล่านะครับอย่างน้องคนนี้ก็เต็มที่ครับได้ทุนพ่อแม่ปู่ย่าตายายภาคภูมิใจแม้กระทั่งคุณครูใช่ไหมครับคุณครูรู้สึกยังไงบ้างครับที่ลูกศิษย์ของตัวเองไปได้ไกล
มีความภาคภูมิใจนะคะกับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะคะที่ได้ประสบความสำเร็จเนาะอาจจะเป็นระยะเริ่มต้นนะคะในสิ่งที่เขาได้เริ่มทำเขาได้มีการพัฒนานะคะในด้านวิชาชีพแล้วก็ด้านการประกอบธุรกิจค่ะ
พอน้องไปได้รางวัลในระดับชาติกลับมาเงี้ยค่ะมันก็เป็นความภาคภูมิใจของครูทั้งแผนกค่ะว่าเออสิ่งที่เราได้สอนเขาไปนะคะได้ประสบผลสำเร็จแล้วแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยจากการที่เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจเขาก็ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันเนี่ยค่ะ
ตัวเด็กมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะเขาจะทำออกมามันได้ดีนั่นก็คือมันออกมาจากสิ่งที่เขาอยากจะทำจริงๆเขาสามารถทำมันออกมาได้ดีจริงๆค่ะ
ผมก็ภูมิใจแล้วก็รู้สึกเอาพวกนี้ครับเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
หลานเราเก่งไหมครับ
เก่งมาก
ในเรื่องเก่งจริงๆครับผมยอมรับว่าเก่งมาก
โอ้โหดีใจมาก
ทั้งปลื้มทั้งดีใจครับผมภูมิใจมากครับผม
ภูมิใจ
ท่าไม้ตายของผมนะครับคือผมครับเป็นคนที่มีความมุมานะมุ่งมั่นตั้งใจครับและไม่ย่อท้อกับอุปสรรคครับผมดีใจเสมอที่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างสม่ำเสมอครับ
มองดูครั้งแรกครับเราเห็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งเอานวัตกรรมขึ้นมาผูกกับการเกษตรแล้วมองลงไปอีกทีนึงเขายังมองไปถึงผู้สูงอายุที่จะสามารถใช้เทคโนโลยีเนี้ยให้เกิดประโยชน์ได้มากขึ้นไปอีกน่าชื่นชมครับแต่ยังไม่จบแค่นี้ครับวันนี้ยังมีเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในสายอาชีพจากศิษย์เก่าเล่าให้ฟังครับ
ผมชื่อนายปณชัย ป้ายนุชครับผมเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรีครับแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศครับสายอาชีพมันตรงกับความต้องการของเราครับผมผมชอบในเทคโนโลยีครับเพราะว่าสู่มันก้าวหน้าได้เร็วมีอะไรแปลกใหม่ครับความฝันของผมตอนเด็กเนาะผมว่าชอบเกี่ยวกับพวกสมาร์ทโฟนมือถือครับและพอโตมาเงี้ยผมมาเรียนสาขาเนี้ยเกี่ยวกับเทคโนโลยีมันก็อยู่ในแวดวงของคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือประมาณนี้ครับหางานทำยากไหมไม่ยากครับเพราะว่าเรียนสายเนี้ยจบออกมาเนาะมันเป็นที่ต้องการของทางตลาดยิ่งเราเก่งมีความสามารถใช่ไหมครับก็ยิ่งเป็นที่ต้องการสูงของทางบริษัทต่างๆมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันไปแล้วครับทุกอย่างก็เป็นไอทีหมดเลยที่จริงนะครับไม่ต้องมีคุณสมบัติอะไรเลยครับเรียนจบสาขาไอทีนี้เนาะมันสามารถหางานทำได้ง่ายเพราะเป็นที่ต้องการทางตลาดซึ่งถ้าเกิดเรามีความสามารถพอหาเงินเดือนหรือได้ตามมาตามความสามารถของเราครับ
แล้วพบกันใหม่กับท่าไม้ตาย สวัสดีครับ